เอ็ม วี เพลงเนี้ยต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันเนี่ยครับสร้างมาจากชีวิตจริงของต้าจริงๆไหม
เพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงต้าเองพี่เสือบ่แม่นคอนเทนต์บ่แม่นแบบสร้างกระแสอีหยังเนาะมันเป็นครั้งหนึ่งที่แบบตาแบบเคยลำบากแบบนั้นมาเคยผ่านหลายๆอาชีพมาเนาะแม่หั่นน่ะจะไปยืมเงินคนในบ้านหั่นแหละแล้วมาเพื่อมาจ่ายค่าโรงเรียนให้ตาทั้งๆที่ข้าวสิกินก็บ่มีนะพี่เสือเนาะอ่ะมาอยู่โรงงานก่อนเริ่มแรกมันอยู่โรงงานหลักสี่นี่แหละใช้เวลาอยู่นั่นนะสามปีพี่เสือใช้ความอดทนอยู่นั่นเนาะตอนมาช่วงแรกๆได้ประมาณ
อืม
สี่ห้า เดือนนี่แหละแล้วก็พอดีแม่โทรหาว่าพ่อหั่นนะเสียแล้ว เป็นสาวโรงงานมาได้สามปีแล้วก็เก็บเงินได้สักพักหนึ่งเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันบ่แม่นเว้ยถ้าจะอยู่อันโรงงานแบบนี้ตลอดนะเราบ่สามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้แน่นอนเราบ่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้แน่นอนเนาะอืม
แต่ถ้าย้อนกลับไปมันจะต้องมีสิ่งที่เรารู้สึกพลาดที่สุดในชีวิตและอะไรที่เราเสียใจที่สุดในชีวิต
อืมต้าเคยบอกกับตัวเองว่าถ้าต้ามีเงินแบบพอพอซื้อเสื้อผ้าหรือว่าเกิบได้เนาะจะขอซื้อให้พ่อสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเพราะว่า
อืม
บ่เคยแบบแบบบ่เคยได้ซื้อเสื้อผ้าให้พ่อใส่แล้วก็บ่เคยแบบได้ซื้อเกิบให้พ่อใส่นะสบายดีสบายดีทุกคน
สบายดี โหต้าหลังจากที่ปล่อย เอ็ม วี เพลงต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยอดทะลุเกือบ สองแสน วิวแล้ว
โอ้ย
คอมเมนต์ด้านล่างนะครับโอ้โหคอมเมนต์ให้แล้วหนึ่งให้แล้วสองร้องไห้อีกแล้วนั่นนู่นนี่คือชีวิตเฮาเลยอะไรอย่างนี้นะครับ
โดย อืมอืมอืม
พี่ก็เลยแบบโอ้อดใจไม่ไหววันนี้ก็เลยต้องมาได้สอบถามถึงความรู้สึกของน้องต้าแล้วว่ารู้สึกยังไงกับเพลงนี้นะครับโดยที่พี่เองเนี่ยก็ไปนั่งไล่ดูคอมเมนต์มาก็รวบรวมคำถามที่หลายๆคนสงสัยมานะครับว่าเอ๊ะเพลงนี้เป็นแนวใดอ่าทำไมถึงมาเป็นเพลงนี้อ่าเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะได้ถามแทนทุกคนที่ดู
อืม โดย
เอ็ม วี เพลงนี้เลยนะครับอ่าโอเคก่อนอื่นเลย เอ็ม วี เพลงเนี้ยต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันเนี่ยครับสร้างมาจากชีวิตจริงของต้าจริงๆไหมหรือเป็นแค่คอนเทนต์หรือเป็นแค่บทสคริปต์ที่สร้างขึ้นมา
อ๋อโดยพี่เสือเนาะคือแบบตาก็ตกใจแบบบ่คิดว่ามันสิแบบว่าได้ยอดไวขนาดนี้เนาะตอนแรกๆปล่อยไปหั้นนะก็แบบเฮาก็เบิ่งกันก็อินแล้วแบบไปอ่านคอมเมนต์นะแบบป้าโคตรรู้สึกแบบรู้สึกแบบว่าเออมันถือกับชีวิตทุกคนอีหลีแล้วบ่มีคอมเมนต์ใดที่ว่าบ่ให้ทุกคนคือคอมเมนต์ว่าให้ให้ให้หั้นนะแล้วก็ดีใจเนาะมันเกินคาดที่ว่าเฮาตั้งเป้าไว้เนาะโพสต์ไปแบบข้ามคืนแบบยอดทะลุเกือบ สองแสน วิวเนาะแล้วก็เพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงต้าเองพี่เสือบ่แม่นคอนเทนต์บ่แม่นแบบสร้างกระแสอีหยังเนาะมันเป็นครั้งหนึ่งที่แบบตาแบบเคยลำบากแบบนั้นมาเคยผ่านหลาย ยอาชีพมาเนาะ และต้าก็เลยรู้สึกว่าเออมาถึงขั้นนี้รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จในขั้นหนึงไปแล้วต้าก็เลยแบบเออมาอยากแต่งชีวิตจริงตัวเองไปเลย เพราะว่าตัวแทนของต้าเนาะส่วนหลายจะมาแต่เขตนอก แล้วก็จะมีคนมักเว้าว่าอันนะปิดกั้นตัวเองนะว่าอุ้ยเฮาคนบ้านนอกสินะ
ครับ
เฮาคนบ้านนอกเฮาเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอกเฮาบ่สำเร็จดอกเฮาแบบยากที่จะประสบผลสำเร็จยากที่จะอยู่จุดต้านะแต่ต้าก็เลยอยากเอาชีวิตจริงตัวเองนี้มาแทนความรู้สึกและคำอธิบายเลยนะ
อืม
ก็เลยแต่งจากชีวิตจริง
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเท้าความนิดนึงเพราะว่าก็จะมีหลายคนที่รู้จักต้าอยู่แล้วหลายคนก็ยังไม่รู้จักเนาะ
โดย โดยโดย โดยโดย
อ่ะทีเนี้ยสัมภาษณ์นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้าเป็นคนที่ไหน
อ๋อ ความจริงแล้วต้าเป็นคนหลวงพระบางเนาะอยู่บ้านดอนเงินเมืองงอยแหละทุกคน ตอนที่ว่าเป็นเด็กน้อยอยู่หันเนาะมีความฝันแล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็มีความฝันแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่ตัวเองอยู่บ้านก็ลำบากแฮงแล้วได้ลำบากแฮงพี่เสือคือแบบถ้าย้อนไปเล่าจุดนั้นมาทุกครั้งนะตาจะแบบน้ำตาแบบไหลออกมาข้างในนะพี่เสือแบบนึกออกไหมว่าแบบความรู้สึกแท้ที่มันออกมาจากใจแท้นะแล้วแบบเล่ามายามใดก็ต้องได้ให้ทุกเทื่อ
อืม โอเค
โดย
อ่ะทีนี้แล้วต้าเข้ามาอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตัดสินใจเข้ามาปุ๊บไม่เรียนแล้วเพราะว่าในเพลงบอกว่าต้าตัดสินใจไม่เรียนแล้วพ่อแม่ลำบากตัดสินใจเข้ามานครหลวงเวียงจันทน์เลย
อืม โดย
ตัดสินใจได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อืม ตอนนั้นนี่ น่าจะเป็น สิบสี่ ปีบ่เนาะตาก็จื้อบ่ได้น่าจะ สิบสี่ ปีแหละ ตอนนั้นตากำลังเรียนฮอดห้องป ห้าเนาะแล้วก็สิไปเรียนต่ออีกแล้วบัดนี้ทีนี้ก็คือแบบอ่า แม่หั้นน่ะจะไปยืมเงินคนในบ้านหั้นแหละ แล้วมาเพื่อมาจ่ายค่าโรงเรียนให้ตาทั้งๆที่ข้าวสิกินก็บ่มีนะพี่เสือเนาะ
อืม
แล้วแบบตาละมาคิดไว้ว่า เออ แม่เฮาสิไปเป็นหนี้เพราะว่าให้เฮาส่งเรียนนี่มันก็เป็นจุดประสงค์ของแม่แหละแม่ทุกคนก็ย่อมอยากให้ลูกได้เรียนเนาะแต่ตาคิดว่าถ้าตาเรียนไปนะตายังบ่คิดถึงอนาคตเลยว่าตาต้องไปเฮ็ดเวียกหยังเฮ็ดงานหยังเนาะจุดนั้นตาคิดบ่ถึงเทื่อตอนนั้นคิดแต่ว่าเฮ็ดจังไดให้แม่ค่อยแบบมีเงินซื้อข้าวกินแต่ละมื้อแบบผ่านไปได้แต่ละมื้อสินะก็เลยตัดสินใจบ่เรียนบ่เรียนเนาะออกโรงเรียนเลยแล้วก็ออกโรงเรียนมาปึ๊บก็ไปอยู่กับน้าไปอยู่กับน้าอยู่บ้านนั่นแหละแต่เพิ่นมีร้านอาหารเนาะแล้วก็ไปซอยเพิ่นน่ะนะเฮ็ดอาหารตาจึงเฮ็ดอาหารเป็นทุกมื้อนี้เนาะซอยเพิ่นเสิร์ฟซอยเพิ่นเฮ็ดอาหารซอยล้างถ้วยซอยอีหยังแบบเท่าที่ตัวเองเฮ็ดได้เนาะซ้ำที่อายุ
อืม
สิบสี่ ปีทุกคนเนาะได้เงินเดือนเพิ่นให้เงินเดือนเดือนแรกเนาะแสนหนึ่งหรือแสนห้านี่แหละโคตรดีใจแฮงเนาะได้เงินมาเดือนแรกนะบ่จ่ายเอาไปให้พ่อตอนนั้นพ่อยังมีชีวิตอยู่เนาะเอาไปให้พ่อแบบรู้สึกว่าเอออย่างน้อยข้อยก็ยังมีเงินให้พ่อแล้วหั่นนะแล้วก็ยังแบบเอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ้ยยังบ่แม่นว่ะยังบ่แม่นตัวเองนะแบบฮู้บ่แบบข้อยรู้สึกแบบฝันใหญ่แต่น้อยข้อยรู้สึกว่าข้อยน่ะต้องไปได้ดีกว่านี้นะข้อยต้องบ่แม่นจุดนี้นะสินะแล้วก็เลยแบบพยายามแบบจะลงมาเวียงเนาะอ่าคนบ้านนอกแล้วอยากมาเวียงนะแล้วบ่มีเงินจ้างค่ารถนะมันเป็นอีหยังที่แบบทรมานอีกได้แล้วก็เลยตัดสินใจตอนนึงนะแอบสิมาเวียงแล้วก็คิดว่าสิมาสร้างฝันอยู่เวียงหั่นแหละเนาะแล้วสมัยนั้นนะปี
อ๋อ อืม
ส องพันสี่ นี่แหละต้าจื้อได้เนาะสมัยนั้นน่ะยังบ่มีเปิดโลกบ่กว้างแล้วคนอยู่บ้านนอกคือเฮานั้นยังบ่ทันยอมรับในเรื่องการที่จะมาอยู่เวียงเขาจะคิดว่าการที่มาอยู่เวียงนะจะเป็นคนเสเพคนบ่ดีคนรั่วคนบ่ดีนั่นนะอ่าเนาะผู้ใหญ่เพิ่นคิดเนาะอ่ะตัดสินใจว่าเออนะต้องไปให้ได้สินะก็เลยบังเอิญว่าหมู่หันมาอยู่เวียงก่อนแล้วแล้วหมู่หันกลับบ้านไปช่วงสงกรานต์เนาะแล้วก็เลยว่าขอมานำข้าเจ้าก็ตอนมาก็ยืมเงินข้าเจ้ามายืมเงินจ้างรถเมล์มามาอยู่โรงงานพี่เสือตอนอายุสิบสี่ปีปีสองพันสี่นี่แหละจื้อได้
อืม อ๋อ อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองไล่แบบรวดเร็ว
อืม โดย
ก็คือลองไล่อาชีพ
อ่า
ที่เราเคยทำเพราะตอนนี้ทุกคนรู้ว่ามาดามเนต้าคือเจ้าของแบรนด์เนต้าโปรผลิตอาหารเสริมเนาะก็จะมีมากมายหลายตัวแต่ทีเนี้ยก่อนจะมาถึงจุดนี้
โดย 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 อืม
อาชีพที่ต้าเคยทำมีอะไรบ้างลองบอกให้กับทุกคนได้ฟัง
อืม โดยอันที่ตาเข้ามาเวียงทำอิฐเลยบ่ฮู้สิไปไสแน่นอนต้องไปอยู่โรงงานเนาะเพราะว่ายุคนั้นนะมันยังบ่มีออนไลน์มันยังบ่มีโซเชียลเนาะถ้ามีออนไลน์คือเดี๋ยวนี้ก็คือแบบเอออยู่ไสก็เฮ็ดออนไลน์สบายหาเงินได้แต่ว่าด้วยความแบบยุคนั้นยังบ่มีฮอดโทรศัพท์นะสื่อสารกันยังเขียนจดหมายอยู่เนาะตาก็เลยว่าอ่ะมาอยู่โรงงานก่อนเริ่มแรกมันอยู่โรงงานหลักสี่นี่แหละใช้เวลาอยู่นั่นนะสามปีพี่เสือใช้ความอดทนอยู่นั่นเนาะตอนมาช่วงแรกๆได้ประมาณ สี่ห้า เดือนนี่แหละแล้วก็พอดีแม่โทรหาว่าพ่อหันนะเสียแล้วแล้วตาก็จื้อตอนนั้นได้เลยว่าหากะลงมาเวียงใหม่แล้วบ่มีเงินเนาะแล้วก็ไปล้อยืมเงินคนอยู่ในโรงงานแล้วก็หัวหน้ากลับไปหาพ่อเนาะตอนแรกก็ยืมใส่ก็บ่ได้ละหัวหน้าเอ็นดูหัวหน้าเอาเงินให้ยืมประมาณพอแต่กุ้มค่ารถแหละตอนนั้นค่ารถน่าจะประมาณเจ็ดสิบพันเอาตัวเองขี่รถเมล์ได้ให้ได้เมื่อเมื่อหาพ่อแล้วก็บ่ทันเห็นพ่อเพิ่นก็เอาไปวัดแล้วนะอ่าหลังจากนั้นแล้วก็ตัดสินใจมากลับมาที่ไปอยู่โรงงานต่อเพื่อว่าใช้หนี้เงินที่ตัวเองยืมไปเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดไปนะความลำบากตอนนั้นอยู่โรงงานคือแบบอธิบายบ่ได้เลยนะต้องเป็นคนที่อยู่จุดนั้นจึงจะสัมผัสได้เริ่มกับแบบกินข้าวนะซื้อข้าวห้าร้อยกีบซื้อข้าวพันกีบมื้อนึงต้องใช้เงินบ่ให้เกิน สองพัน กีบจึงอยู่รอดทุกคนเนาะแล้วก็ซื้อข้าวนะใส่ถุงยางแล้วก็ไปนั่งกินแล้วก็ให้แน่เนาะเพราะว่าเพราะว่าแบบทนบ่ได้นะพี่เสืออืม
ก็คือจุดเริ่มต้นของเราก็จะมาเป็นสาวโรงงานอ่าแล้วก็มีไปทำอะไรอีกครับนอกจากทำสาวโรงงาน
แม่น อ่ะนอกจากอันเป็นสาวโรงงานมาได้สามปีแล้วก็เก็บเงินได้สักพักหนึ่งเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันบ่แม่นเว้ยถ้าจะอยู่อันโรงงานแบบนี้ตลอดนะเราบ่สามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้แน่นอนเราบ่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้แน่นอนเนาะอืมอ่าแล้วก็เอาเงินจ้างตอนนั้นท่านมาจ้างเฮียเสริมสวยเพราะว่านอกจากเฮ็ดโรงงานแล้วตอนนั้นก็เป็นคนที่มักแบบมักดูแลคนอื่นเห็นคนอื่นงามแล้วตัวเองมีความสุขสินะอ่าไปจ้างเฮียนเสริมสวยแล้วก็เฮียนเสริมสวยได้สักพักหนึ่งแล้วก็มาเปิดร้านเปิดร้านเป็นของตัวเองตอนนั้นเนาะมีหมู่หลายๆคนที่เขาจะไปใส่ไปสระผมอีหยังนำแล้วเขาจะกระติดมาเป็นหมู่เป็นหยังเพราะว่าถ้าผู้ใดมาสระผมหานตาเนาะแล้วแบบบ่มีเงินนะตาก็บ่เอาเงินนำสินะแล้วก็เขาเจ้าติดติดติดแบบ
อืม
ສູ້ຊີວິດແຮງ ແລ້ວກໍຮ້ານກໍເລີ່ມມີແຂກຫຼາຍຫຼາຍແຮງຕອນນັ້ນ ແລ້ວຕ້າກໍຫຼິ້ນແຊຫຼິ້ນຫວຍນະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຄົນໄທເຂົາຫຼິ້ນແຊແມ່ນບໍ່
อ่ะใช่ครับ
ອ່າ ແລ້ວກໍຫຼິ້ນຫວຍທ້ອນໄປທ້ອນໄປ ແລ້ວກໍອົດອອມ ເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ແບບບໍ່ບໍ່ບໍ່ມີອັນນະ ບໍ່ມີຊ່ວງເວລາທີ່ໃຊ້ຊີວິດໄວລຸ້ນເລີຍເນາະ ອືມ ຫາເງິນລ້ຽງຕົວເອງ ແລ້ວກໍສົ່ງໃຫ້ແມ່ແດ່ ແລ້ວກໍເກັບແດ່ນະ ກໍຕັ້ງຄວາມຫວັງວ່າຊິຫາເງິນສ້າງເຮືອນແລ້ວເອົາແມ່ມາຢູ່ໃຫ້ໄດ້ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກໍມັນບໍ່ປະສົບຜົນສຳເລັດທີ່ເຮັດອັນເສີມສວຍເນາະ ເພາະວ່າມັນມັນມັນຢູ່ກັບເຄມີຫຼາຍນະ ມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາຍ້ອມຜົມ ຍືດຜົມ ແລ້ວມັນເຮັດໃຫ້ຖືກເຄມີຫຼາຍ ແລ້ວກໍເປັນພູມແພ້ ແລ້ວກໍເອີ ຖ້າເຮົາເຮັດເສີມສວຍແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຂາຍເສື້ອຜ້າເປັນນຳແຮງຈະດີ ເພາະວ່າເປັນຄົນທີ່ມັກແຕ່ງຕົວງາມຢູ່ແລ້ວ ມັກເປັນຄົນມັກໃສ່ເສື້ອຜ້າງາມຢູ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍເລີຍວ່າມາເລີ່ມຕັ້ງແຕ່ໄປເອົາເຄື່ອງຢູ່ຂົວດິນກ່ອນ
ครับ
ມາມາຫ້ອຍຫ້ອຍຫ້ອຍຂາຍຢູ່ຕາມຮ້ານແຫຼະ ໄດ້ເທື່ອລະສີ່ຫ້າໂຕ ເທື່ອລະສິບໂຕ ທ້ອນທ້ອນເງິນຕາມທີ່ຫາໄດ້ເນາະ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກໍຫາຂະຫຍາຍຮ້ານໃຫຍ່ຂຶ້ນໃຫຍ່ຂຶ້ນເນາະ ແລ້ວກໍໄປເອົາເຄື່ອງຢູ່ອຸດອນ ມື້ໜຶ່ງນີ້ເກືອບວ່າໄປເອົາສອງເທື່ອກໍມີ ແບບມັນຂາຍດີ ແບບເອີ ຮູ້ສຶກວ່າເວລາທີ່ຕົວເອງສູ້ກັບອີຫຍັງແລ້ວແບບຮູ້ສຶກໂຊກດີຕະຫຼອດຫັ້ນນະ ນີ້ແຫຼະ ເວລາທຸ່ມເທຫຍັງແລ້ວຮູ້ສຶກວ່າແບບຈະໄດ້ຜົນລັບມາດີຕະຫຼອດເນາະ ແລ້ວກໍລາກກະເປົາໄປອັນອຸດອນ ໄປເອົາແບບອາທິດໜຶ່ງສອງເທື່ອກໍມີເນາະ ຊື້ຕາມກຳລັງຕົວເອງ ເທື່ອລະໝື່ນ ເທື່ອລະຫ້າຫົກພັນທີ່ນັ້ນ ແລ້ວກໍເອົາມາຂາຍໄປຂາຍມາ ແລ້ວກຳລັງໄດ້ຂາຍດີ ແລ້ວກໍໄດ້ຍ້າຍຮ້ານເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຢາກໄປຂາຍຢູ່ໃນເມືອງ ຕອນແລກຂາຍຢູ່ຫ້ວຍຫົງ ແລ້ວກໍຍ້າຍໄປຂາຍຢູ່ໂພນຕ້ອງ ຂາຍຢູ່ໂພນຕ້ອງ ແລ້ວກໍຂະຫຍາຍຮ້ານ ກຳລັງຂາຍດີຂາຍມ່ວນ ບັງເອີນວ່າເຈົ້າຂອງຮ້ານຫັ້ນມາບອກວ່າຮ້ານນະຊິອັນນະໃຫ້ໄດ້ໃຫ້ຍ້າຍແລ້ວເດີ້ ເພາະວ່າມີຄົນມາຊື້ເຮືອນແລ້ວ ແລ້ວກໍເລີຍຈະໄດ້ຂາຍນຳ ເຈັງມາອີກ ເພາະວ່າກຳລັງເອົາເງິນຊື້ເຄື່ອງເຂົ້ານະ ແລ້ວແບບເພິ່ນມາຂໍແບບນັ້ນເນາະ ປ້າແບບກໍບໍ່ຮູ້ແນວຊິເຮັດແນວໃດ ແລ້ວກໍໄປຍ້າຍຮ້ານໃໝ່ ເອີ ຍ້າຍໄປຮ້ານໃໝ່ກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍດີຄືເກົ່າ ແລະຊ່ວງເວລານັ້ນນະແບບເຈີຊ່ວງທີ່ຕົວເອງອົກຫັກອີກພີ່ເສືອອ່າ
อืม
ແລ້ວແບບຖ້າຄົນໜຶ່ງແບບຊີວິດຂອງຄົນໜຶ່ງຖ້າບໍ່ເຄີຍອົກຫັກແບບຂັ້ນສູງສຸດນະ ຖືວ່າຍັງສຳຜັດຈຸດນັ້ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ເອີ ເຄີຍອົກຫັກຈຸດນັ້ນມາ ແລ້ວກໍກາຍເປັນຄົນທີ່ແບບບໍ່ເອົາຫຍັງແລ້ວ ແບບ fail ໝົດທຸກຢ່າງແລ້ວຫັ້ນນະ
ถ้าคนไทยก็เรียกเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะนะ
<laughs> fail ກັບທຸກຢ່າງເລີຍ ແລ້ວກໍກາຍເປັນຄົນຕິດຫຼິ້ນ ອ່າ ເລີ່ມເປັນ ຄົນຕິດຫຼິ້ນ ແບບຢູ່ຄົນດຽວບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງຢູ່ກັບໝູ່ຕະຫຼອດຫັ້ນນະ ໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ ບາງເທື່ອນີ້ກໍບໍ່ບໍ່ກັບມາ ນອນນຳໝູ່ ອ່າ ນອນນຳໝູ່ ແລ້ວກໍອັນໄປຫຼິ້ນໄປຫຍັງໝູ່ກິນເບຍ ຕົວເອງກິນບໍ່ໄດ້ກໍໄປນັ່ງເຝົ້າເຂົາ ເພາະຕອນນັ້ນຕ້າບໍ່ກິນເບຍເລີຍເດ້ ກັບມາຫາແມ່ອີກທີໜຶ່ງ ແມ່ພະຍາຍາມບອກແລ້ວນະວ່າຕັ້ງໃຈໃໝ່ລູກ ສູ້ໃໝ່ ອືມ ແລ້ວກໍບໍ່ຟັງເລີຍຕອນນັ້ນ ເພາະຕິດຕິດຫຼິ້ນແຮງເນາະ ໃຊ້ເວລາໃຊ້ເວລາທຳໃຈປະມານຫ້າຫົກເດືອນນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍກັບມາເຫັນແມ່ນັ່ງລໍຖ້າຕາຢູ່ໃນໃນຫ້ອງບໍ່ນອນນະ ແບບ ແມ່ບອກວ່າຖ້າລູກບໍ່ນອນແມ່ກໍບໍ່ນອນ ແມ່ນັ່ງລໍ ຖ້າຢູ່ຊີ້ນະ ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈຂຶ້ນມາວ່າຮຶບອີກບາດໜຶ່ງເນາະ ເອີ ແລ້ວກໍຍັງມີອີກຊ່ວງທີ່ວ່າຂາຍເສື້ອຜ້າເຈັງແລ້ວໄປເຊົ່າຫ້ອງແຖວຢູ່ເນາະ ບໍ່ມີເງິນຈ່າຍຄ່າຫ້ອງແຖວກໍມີຊ່ວງນັ້ນ ແລ້ວກໍມີເງິນຕິດກະເປົາພັນຫ້າຮ້ອຍກີບນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍມາຮຶບຂຶ້ນມາ ມາຂໍສູ້ອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຫັນນ້ຳຕາແມ່ຕອນນັ້ນ
อ่า อืม อืมอ่ะพอพูดถึงแม่พอพูดถึงแม่พักก่อนไหมหรือไหวไหวไหมยังไหวไหม
ອືມ <laughs> ໄປຕໍ່ໄດ້
อ่ะพอพูดถึงแม่ตัวพี่เองเนี่ยนะครับก็เป็นคนแบบอินอะไรยาก
เออ เออเออ
อ่าแล้วก็แบบเป็นคนไม่ค่อยน้ำตาไหลออกมาง่ายๆ
อืม
แต่ว่าพี่สัมผัสได้เลย
อืม
ถึงตอนที่แม่นั่งก่อฟืนคนไทยก็เลยก่อฟืนก่อไฟอะนะเออแล้วก็มีควันเข้าตาแม่อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าแม่เนี่ยรอลูกเป็นลูกที่ตัวเองรักเนี่ยรอให้ลูกแบบฮึบกลับขึ้นมาให้ได้คิดถึงลูกอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็แบบตอนนั้นก็คือสำหรับพี่เนี่ยคือแค่คลอเบ้าปริมปริม <laughs> ยังไม่ไหลแต่พอไปถึงเสร็จปุ๊บพอไปถึงตอนฉากที่แบบตาเรียกแม่ลูกกลับมาแล้วโอ้พี่แบบน้ำตาไหลพรากเลยตอนนี้ไม่ใช่แค่คนลาวแล้วคนไทยก็น้ำตาไหลกันไปทั่วหน้าแล้วฉากนี้แสดงยากไหมฉากนี้ฉากที่มีแม่ด้วย
อืม สำหรับฉากนี้ตอนแรกต้าก็คิดว่าต้องแสดงยากแน่นอนเนาะเพราะว่าด้วยแม่บ่เคยบ่เคยเล่นจักเทื่อเนาะแต่ว่าไปถ่ายนะเทคเดียวผ่านเทคเดียวผ่านเพราะว่า
โอ้แม่เก่ง
แม่นเพราะว่าแม่นะแบบออกมาจากความรู้สึกแท้ๆเนาะเพราะว่าต้าเล่าให้ฟังว่าแม่ลูกซิมาถ่าย เอ็ม วี กับแม่เด้อฉากจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้เนาะแล้วแบบแม่ร้องไห้เองที่จริงนะเห็นแม่นะไห้หลายกว่านั้นแต่ว่าเขาจะใส่ใน เอ็ม วี หมดหั้นนะมันเหลือก็เลยว่าได้ใส่แต่ส่ำนั้นพอเห็นแม่โดดกอดแม่ปุ๊บน้ำตาแม่แบบออกมาโดย
อืม
auto เลยแบบต้าก็ทนบ่ไหวนะอ่ะเห็นแม่ไห้เนาะก็ทนบ่ไหวแบบน้ำตาตัวเองก็ออกนะไปมากอดกันไห้จริงเออแบบออกมาจากความรู้สึกจริงประมาณนั้นอืม
อ่า แล้วแสดงว่าถ้าเป็นฉากซีนประเภทแบบให้อารมณ์พวกนี้กับแม่เนี่ยก็จะไม่ได้ยากเพราะว่ามันคือชีวิตจริงมันคือ
แม่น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 
เรื่องจริงถูกไหม
แม่นเพราะแม่ก็จะคิดย้อนไปว่าเออตอนที่แม่พาลูกอยู่บ้านเนาะแม่ก็เฮ็ดเต็มที่แล้วแหละแต่ว่ายังพาลูกนอนตูบน้อยอยู่ข้างแคมบ้านอีกเนาะ
อืม
อ่ายามฝนยามหยังหั้นน่ะก็สิแบบน้ำฝนนี่ตกใส่หน้าเพราะหญ้าขาดเบิดหั้นนอนแหงนขึ้นไปก็เห็นแต่ฟ้านะแล้วฝนตกใส่หน้าตัวเองแล้วแบบยามพายุเข้าฟ้าลมฝนตกแบบช่วงนี้แหละก็สิหอบลูกดึงแขนลูกแล่นเอ้าแม่พาลูกแล่นไปไสพาไปลี้อยู่กองวัดคือย้านย้านพายุมาแล้วย้านเฮือนล่มทับจังซี้นะอืมแล้วแม่ก็มานึกซึ่งเห็นตอนนี้เห็นลูกมีเฮือนให้แม่อยู่แล้วแม่ก็จะอินกับสิ่งอันที่ว่าลูกประสบผลสำเร็จ
อืม อืม ครับอ่ะเดี๋ยวเราตัดฉากจากความเศร้าไปเอาใจ เอฟ ซี นิดนึงนะครับเห็นคอมเมนต์เยอะมากเลย
โดย
จำเอื้อยได้เออจำเจ้าได้เคยไปทำผมกับเจ้าอ่าเคยทำงานอยู่โรงงานเดียวกันรู้สึกยังไงที่แบบมีคนจำภาพเราในอดีตได้ในตอนที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อืม อืม
แล้วในวันนี้เราก็มีในระดับหนึ่งแล้วแต่เขาก็ยังจำเราได้อยู่เขาก็ยังไม่เคยลืมเรารู้สึกยังไง
โดย โดยเนาะตาก็ได้ไปอ่านเบิ่งก็มีเขาจะบอกคอมเมนต์ว่าอ๋อข้อยจื่อเจ้าได้เด้อเฮานะเคยเฮ็ดเวียกนำกันอยู่โรงงานหลักสี่แล้วก็ข้อยจื่อได้ข้อยเคยไปสระผมร้านเจ้าแล้วก็ข้อยก็จื่อได้ว่าข้อยเคยไปซื้อเสื้อผ้านำเจ้าซี้เนาะเฮ้ยเฮาเฮาได้อ่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกดีเว้ยมีคนจื่อเฮาได้เนาะเรื่องอดีตนะมีทั้งดีทั้งบ่ดีทุกคนเลยเนาะพี่เสือเนาะแต่เขาจื่อในมุมนี้ได้เฮาก็แบบรู้สึกแบบ
ครับ
เอ็ม วี ที่เฮ็ดไปทุกอย่างหั้นนะมันมีหลักฐานพยานมายืนยันว่าเฮาเฮ็ดจากชีวิตจริงแท้เนาะบ่แม่นกระแสบ่แม่นแบบสร้างมาซี้นะ
อืม อ่าถ้างั้นงดดราม่าของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่นคือคือของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไห้จริงเฮ็ดแบบแสดงจริงทุกอย่างซี้นะแล้วก็รู้สึกดีว่าช่วงที่เราบ่มีหยังแล้วมีคนจื่อ ແລ້ວຕ້າກໍຮູ້ສຶກອິນກັບຄຳເວົ້າທີ່ວ່າຂ້ອຍຮູ້ຈັກສາວຕ້າຕັ້ງແຕ່ຕອນທີ່ລາວບໍ່ມີຫຍັງພຸ້ນນະ ຮູ້ສຶກອິນກັບຄຳນີ້ ແລ້ວຮູ້ສຶກແບບເຮີ້ຍ ເຮົາມາໄກແຮງໄດ້ ເຮົາແບບມາຮອດຈຸດນີ້ໄດ້ ຍັງມີຄົນຈື່ເຮົາຕອນທີ່ເຮົາລຳບາກ
อืมครับเหลือสองคำถามสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นคำถามส่วนตัวของพี่เอง
โดย
นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะให้โฟกัสสาวต้านะครับ
อ่า
อยากรู้ว่าในวันที่เราประสบความสำเร็จแล้ว แน่นอนว่าเราก็จะต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราพากเพียรพยายามมาเนาะมุมานะพยายามมา แต่ถ้าย้อนกลับไปมันจะต้องมีสิ่งที่เรารู้สึกพลาดที่สุดในชีวิต และเสียใจที่สุดในชีวิต อยากให้สาวต้าบอกกับ เอฟ ซี บอกกับ
อืม
ทุกคนว่าอะไรที่เราเสียใจที่สุดในชีวิต
อืม อันนี้แม่นผ่านสากเศร้าแม่นบ่พี่เสือว่า <laughs> ยิ่งเศร้าคนเดิม
เอ่อคำถามพี่เอง เพราะว่าทุกคนมันก็จะมีแบบ
โดยโดย
ความสุขความทุกข์ที่มันฝังอยู่ในใจมันก็ต้องมี
ความทุกข์มันต้องมี
แต่ทีนี้หลาย
อืม
ๆ คนก็อยากจะรู้รวมถึงพี่ด้วยว่า
อืม
อะไรที่มันฝังอยู่ในใจเราที่เป็นความทุกข์ของสาวต้าอ่า
อืม โดยโดยสำหรับต้าเองก็จะมีเรื่องที่ว่าต้าเคยบอกกับตัวเองว่า ถ้าต้ามีเงินแบบพอพอซื้อเสื้อผ้าหรือว่าเกิบได้เนาะ จะขอซื้อให้พ่อสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ เพราะว่า
อืม
บ่เคยแบบแบบบ่เคยได้ซื้อเสื้อผ้าให้พ่อใส่ แล้วก็บ่เคยแบบได้ซื้อเกิบให้พ่อใส่นะ แล้วก็บ่เคยซื้ออาหารดีๆให้พ่อกินสักครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ตอนที่ตัวเองประสบผลสำเร็จแล้วก็แบบเป็นหยังพ่อพ่อคือแบบบ่ท่าลูกก่อนบ่ท่าให้ลูกประสบผลสำเร็จแน่ คือแบบบ่ท่าเบิ่งความสำเร็จลูก แบบรู้สึกว่า สวรรค์โชคชะตาอิหยังคือกลั่นแกล้งเฮาแบบตอนที่เฮาบ่มีนะพ่อน่ะอยู่กับเฮาแต่ตอนที่เฮามีประสบผลสำเร็จแล้วพ่อบ่อยู่กับเฮาแล้วนี่เป็นอีหยังที่แบบอยู่ในใจตลอด ยังมีโอกาสได้กอดพ่อแล้วก็ยังมีโอกาสได้ซื้ออาหารแซ่บๆพาพ่อไปลิ้นไปเที่ยว แบบคือแม่แบบเอออย่างน้อยก็ได้ดูแลแม่เนาะแล้วแต่ยังไม่ได้ดูแลพ่อนะเป็นอีหยังที่แบบอยู่ในใจตลอดแต่จริงแบบบอกตัวแทนตลอดว่าสื่อให้ตัวแทนรู้ตลอดว่าเฮาควรประสบผลสำเร็จให้ไวแล้วก็ให้ทันคนที่เกิดเฮามา
อืม
ได้แล้ว อย่าเอาเวลาไปแบบเสียกับอีหยังแบบที่มันให้ประโยชน์ให้คุณค่า มาสร้างความสำเร็จให้พ่อแม่ได้ชื่นชมให้พ่อแม่ได้ได้ประทับใจ เพราะว่าช่วงเวลาที่เฮาประสบผลสำเร็จนะสิมีไผยืนอ้อมข้างตัวตัวเฮาแบบชื่นชมเฮาหลายส่ำใดก็บ่เท่ากับมีพ่อกับแม่ ยืนอยู่เคียงคู่เฮาช่วงช่วงที่เฮาประสบผลสำเร็จ
ครับ อันนี้ก็คือเป็น
อืม
สิ่งที่ติดอยู่ในใจเนาะรู้สึกว่าเป็นเป็นปมเป็นความผิดหวังของเราที่เรา
แม่นแม่น
สำเร็จช้าไป
แม่นแล้ว
ก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนว่าใครที่ยังมีโอกาสอยู่นะครับใครที่ยังมีโอกาสอยู่ ก็พยายามให้มากกว่านี้ทำให้ดีกว่านี้เนาะในเวลาที่เรายังสามารถดูแลพ่อกับแม่ได้
แม่นแม่น โดย
อ่ะแล้วก็สุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายก็คือพี่ก็อยากจะฝากให้ ต้าบอกอะไรกับทุกคนนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ได้ฟังเพลงนี้ได้ดู เอ็ม วี เพลงนี้
โดย
สักนิดนึงครับผม
โดยกะต้าก็อยากบอกว่าเพลงนี้ความจริงแล้วนะต้าก็สร้างมาจากชีวิตจริง แล้วก็ต้าก็อยากให้ให้ทุกคนได้ฟังแล้วให้ทุกคนคิดว่าเพราะบางคนนะพี่เสือจากบ้านมานะห้าปีสิบปีก็ยังบ่เคยกลับไปบ้านจักครั้งหั้นนะแล้วได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ให้ให้หาโอกาสหาเวลากลับไปหาพ่อหาแม่ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่มีหยังก็อย่าแต่ว่าเออความสุขของพ่อกับแม่เขาก็เข้าใจว่าขอแค่ลูกมาโอบกอดพ่อแม่กินข้าวร่วมกันก็ได้แล้วบ่จำเป็นต้องประสบผลสำเร็จหรือมีหยังมากมายมาให้พ่อกับแม่เนาะแต่ว่าความสุขของลูกคือการได้ได้มีเงินก้อนหนึ่งได้มีซื้อคำไปฝากพ่อกับแม่ตามความที่ต้องการตัวเองเนาะอ่าแล้วก็อยากให้ทุกคนเอาเป็นแรงบันดาลใจ เป็นการสู้ชีวิตต้องแบบถ้าเขาอยากประสบผลสำเร็จเขาต้องทุ่มเทกับมันแล้วก็กล้าที่จะแลกกับมันเนาะคือถ้าเขายังเฮ็ดดิ้นๆเสียเวลาผ่านไปละล่าหันนะมื้อนึงเจ้าจะเสียดายคือค่อย โดยสำหรับ เอ็ม วี นี้เนาะก็ตั้งใจตั้งใจปล่อยให้มันทันก่อนสงกรานต์เพราะว่าอยากให้ทุกคนนะอ่าญาติเวลากลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เนาะตาเชื่อเลยว่าทุกช่วงในการใช้ชีวิตก่อนจะผ่านแต่ละจุดแต่ละบททดสอบได้มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะฉะนั้นนะให้โอกาสตัวเองไปยามพ่อกับแม่แล้วก็ตาขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ว่ากำลังสู้ชีวิตอยู่เนาะบ่อยากให้ท้อง่ายบ่อยากให้หยุดง่ายเนาะถ้าเขาอยากได้หยังเขาต้องแลกแล้วก็ทุ่มเทกับมันถ้าเฮาเฮ็ดเล่นๆเฮาก็สิบ่ได้
ครับ วันนี้ก็ตอบไปให้หลายคำถามทั้งในคอมเมนต์เราก็มาจัดให้ครบถ้วนแล้วอ่าวันนี้ก็ขอบคุณกีตาร์นะครับสาวต้าที่มาให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับอ่ามาเป็นมาเป็น
โดย โดยขอบใจคือกัน โดยมาพาให้อีกแล้ว
<laughs> มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลาย ๆ คน ขอแค่สักคนหนึ่งที่ได้ดู เอ็ม วี นี้แล้วลุกขึ้นมาได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเนาะเพลงนี้
แม่นแม่นแม่นมันเป็นสิ่งที่ดีหลายเนาะถ้าว่าเฮาเบิ่งแล้วเฮาเอาไปเป็นแรงบันดาลใจไปเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองแบบเออตั้งสร้างความฝันไว้ว่าข้อยต้องเป็นแบบสาวตาให้ได้หรือว่าเป็นเหนือกว่าสาวตาได้ก็แฮ่งดีเนาะเอาเป็นว่าพวกเฮาให้กำลังใจให้ทุกคนสู้ๆเด้อขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จทุกหน้าที่ทุกเวียกงานที่ตัวเองเลือกเนาะเพราะว่าทุกอาชีพทุกเวียกงานสามารถประสบผลสำเร็จได้ขอเพียงแค่เฮาบ่ท้อแล้วก็บ่ล้มเลิกอีหยังง่ายๆ ให้แบบคิดหาเป้าหมายตัวเองให้หลายที่สุด อนาคตตัวเองให้หลายที่สุดตาเชื่อว่าทุกคนสามารถประสบผลสำเร็จได้แน่นอนบ่ว่าเฮาสิมาแต่ไส
อ่าโอเค วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โดยสบายดี